นี้ก็มาที่สวนก็ พอดี ว่างเนาะก็เลย นำไก่สวยๆที่ชำไว้ในล็อกชำมาให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ก็ตัวนี้ก็เป็นลูกห้าเสือเนาะลูกห้าเสือตัวนี้อายุอานามอะไรก็พร้อมครับผมสมบูรณ์เต็มที่ สมบูรณ์เต็มที่เลย กระดูกโครงสร้างอะไรมาเต็มแล้วผมก็เลย นำออกมาว่ายน้ำนำออกมาว่ายน้ำ ว่ายน้ำเสร็จก็มาลงขมิ้นลงขมิ้นทั้งตัวจริงๆแล้วก็เป็นสาออกขาวๆนะตัวนี้เป็นลูกห้าเสือเข้ากับ แม่แดงหลัก ค่อนข้างจะโตเนาะ ลงขมิ้นลงอะไรเรียบร้อยอะกะว่าจะ ส่งให้ไปให้พ่อทำเนื้อทำตัว ลงจะเสร็จแล้วมาถึงข้อขา ดันมาเป็นไอ้นี่เฉยครับผมมาเจอ เป็นเหน็บเสี้ยนนะผมนี่ เหน็บเสี้ยนอยู่ที่ข้อขาเขาเนี่ย ก็เลยจะได้รักษาอีกแล้วผมเนี่ย เพราะว่าผมใส่ล็อกชำไว้ ใส่ล็อกชำไว้โอ้ตั้งแต่อายุ5 เดือนนะเนาะไม่ได้จับดูเลยก็ขุนข้าวขุนลำเลยไม่ได้บำรุงเนาะเพราะว่าพวกนี้ค่อนข้างจะโตลูกห้าเสือ ค่อนข้างจะโตถ้าบำรุงหนักก็จะโตเกินตัวนี้ก็ น้ำหนักน่าจะผอมๆนะนี่ยังไม่ได้ถ่ายยาถ่ายอะไรนะ น้ำหนักตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ2.8 กิโล 2.9 กิโลได้ยังไม่ถ่ายยานะตอนนี้ เพิ่งจับครั้งแรกเลยจับออกมาจากล็อกชำอ่ะ ก็สวยๆครับผมสวยๆงามๆเลยเนี่ย จริงเขาเป็นสา สาออกสาขาวๆหน่อยนึงพอดีผมลงขมิ้นลงทั้งตัวเลยลงดับกลิ่นเขากลิ่นเหม็นมากจับมากลิ่นเหม็นมาก ก็เลยมาลงขมิ้นทั้งตัวลงไปลงมา ดันมาเจอเป็นเหน็บเสี้ยนเฉยเลยเดี๋ยวจะได้รักษาเหน็บเสี้ยนก็รักษาไม่ยากครับผม รักษาไม่ยาก เนี่ยก็เลยได้มาทำคลิป เหน็บเสี้ยนอีกแล้ว ก็ยาก็ทำเองครับผมก็ ตัวนี้ก็เป็นที่ผมใช้ รังผึ้งกับ ปูนแดงอะเนาะที่ผมใช้รักษาพวกไก่ปากหลุดหรือว่าไก่ ตอหลุดอะไรประมาณนั้นนะเนาะ ก็เอามาใช้ด้วยกันได้ครับผมก็มาทา บริเวณที่เขาเป็นนี่แหละ ก็พยายามอย่าให้เขาแห้งอะเนาะ พยายามอย่าให้เขาแห้งทาบริเวณที่เขาเป็น อย่าให้เขาแห้งให้มันเกิดความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลามันก็หายได้ครับผมหาย เองได้ เป็นข้างเดียวแหละแต่ว่าผมจะทา กันไว้ เพราะว่า คอนนอนเขาน่ะ ผมใช้เป็นไม้กระดานเนาะไม้กระดานแล้วทีเนี้ย มันเป็นแผ่นอย่างเงี้ยเนาะเวลาเขาถ่ายเขาอะไรออกไปปุ๊บมันก็ ไปค้างอยู่ที่แหละค้างอยู่ที่ไม้คอนนอนเขาอ่ะมันก็เลยทำให้ มันหมักหมมเนาะหมักหมม ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิด เป็นโรคนี้ได้ถ้าปล่อยนานๆไปก็บวมครับผมบางตัวเดินไม่ได้เลยครับผม นี่ก็ทำการรักษา รักษาได้หลายวิธีครับผม ถ้าใครจะรักษาแบบแห้งก็สเปรย์ฉีดเลยครับผม สเปรย์สีกระป๋องสเปรย์เรานี่แหละฉีด แต่ผมจะรักษาแบบเปียกก็คือจะให้เขาเกิดความชุ่มชื้น ชุ่มชื้นอยู่ตลอด ก็วันสองวันมาทาครั้งหนึ่ง วันสองวันทาครั้งหนึ่งก็ ไม่นานก็หายครับผมเพราะว่าถ้ายังไม่เกิดหนองนะ ถ้าเป็นหนองแล้วอักเสบแล้วเนี่ยต้องทำการเจาะเอาหนองเอาเลือดเสียออกเนาะ ตอนนี้ก็บีบดูก็ มีอาการบวมขึ้นมานิดนึงแต่ไม่น่าจะมีหนองนะ ก็ทำการทายา ตัวที่ทำไว้นี่แหละก็ไม่ได้ยากครับผม เหน็บเสี้ยน เสียเวลาเลยครับผมไม่ได้จับดูสักทีไง ก็รออายุรอนามเขาก็ พอดีวันนี้ว่างกันเลย นำมาว่ายน้ำ มาว่ายน้ำว่ายน้ำเสร็จก็เอามาลงขมิ้นเลยทั้งตัว ลงไปลงมาไล่ไปไล่มา มาเจอเป็นเหน็บเสี้ยน อุตส่าห์ เนี่ยผมรออายุอานามได้เต็มที่ ว่าจะส่ง ไปให้พ่อแกเลี้ยงสักหน่อย กระดูกโครงสร้างอะไรมาเต็มแล้วเนี่ย ลังสุดขนพอดีครับผมเนี่ยสุดขนพอดีเลย ขนปีกขนหางสุดพอดี เนี่ย กำลังสวยๆเลยขนหางก็ ขนเส้นสุดท้ายเริ่มจะสุด ไก่สวยๆครับผมเป็นหนุ่มครับผมหนุ่มลูกหนุ่มนะ เนี่ยผมเดือยเขายังไม่ถอดปอกเลยแต่ว่าเดือยส่งนิดนึงเดือยผมทำไว้ ทำให้เขา ยาวๆนิดนึง สามมาลงขมิ้นครับผมเนี่ย ก็เลยได้มาถ่ายให้เพื่อนๆดูสวยๆดูความสวยความงามของเขาเนาะ นี่ครับผม เป็นลูกเจ้าห้าเสือ ห้าเสือแต่จะเป็นคอกโตสุดที่อยู่กับผมก่อนที่จะ ย้ายพ่อเขาไปเนาะย้ายพ่อเขาให้พี่ไปทางสุรินทร์เนาะ ก็เหลือตัวนี้โตสุด รูปร่างโครงสร้างก็ ไปทางพ่อครับผม เพิ่งนำออกมาจากล็อกชำ ก็ เดี๋ยวถ้าว่างๆก็จะเริ่ม นำออกมา ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูความสวยความงามของเขา เรื่อยๆเนาะว่าตอนนี้เริ่มมีขึ้นรุ่นๆอยู่ 2-3 ตัว ก็เดี๋ยวจะนำมาถ่ายให้ดูความสวยความงามของไก่เนาะ นี่ครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบดูความสวยงามของไก่ อันนี้เป็นสายพันธุ์ต่างชาติเนาะ สายพันธุ์ของเขาเป็นสายพันธุ์พม่าม้าโล่ ก็มาให้ดูความสวย ความหล่อ รูปร่างหน้าตาโหงวเฮ้งเขา <laughs> เลยไปลงขมิ้นเปล่าๆเลยได้มาทำการรักษาไอ้ ตัวเหน็บเสี้ยนแต่ว่าเหน็บเสี้ยนตัวนี้ผมก็ไม่เกิน2 อาทิตย์ก็หายแล้วแหละผมรักษาไม่เกิน2 อาทิตย์หรอกหาย เพราะเขายังไม่ได้เป็นหนักเป็นหนักเนี่ยจะเดินกะเผลกบางตัวเขาก็จะหมอบคุกคอเนาะแต่ตัวนี้ก็ ยังไม่มีอาการ หนักขนาดนั้นนะผม เพิ่งเห็นด้วยแหละเพิ่งจับดู แล้วก็มีอาการบวมเป่งๆหน่อยนึง เดี๋ยวไงเดี๋ยวเนี่ยก็จะ ทำการเจาะ เอาเลือดเอาหนองเสียออก นี่ครับผม ให้ดูความหล่อ ของเขาเนาะ ลูกเจ้าห้าเสือ พวกนี้ช่วง 1-3 เดือนน่ะพวกนี้ผมจะเลี้ยงหัวอาหารด้วยมันเลยโตเนาะ โตแต่ถ้าพวกไหนเราปล่อยธรรมชาติตั้งแต่แรกเกิดเลยมันก็จะมีโตบ้าง เล็กบ้างแต่ถ้า 1-3 เดือนเนี่ยช่วงนี้เราเลี้ยงหัวอาหารเนี่ยไก่ค่อนข้างจะโตแล้วก็สวยลอยสวย แม่เล็กๆได้ก็ลูกออกมาโตครับผม มันจะโตเกินซะด้วยซ้ำนะผมเนี่ยตอนนี้2.8 กิโลไม่ขาดนะยังติดผอมยังไม่ได้ถ่ายยาเนี่ยถ่ายยาเนี่ยลอยไป29แต่มันจับเล็กครับผมมันจับเล็กมากครับผมเนี่ยจับเล็กมากมันจับยาว จับเล็กมากๆ จับเหมือนไก่26อ่ะ จับดูอ่ะเหมือนไก่2 กิโล 6ว่าผมจับอ่ะเล็กๆเอง แต่ว่า มันยาวผมช่วงมันยาว นะครับผมก็ เอามาให้ดูความสวย ความสวยของไก่เนาะสำหรับคนชอบความสวยงามของไก่ หน้า <laughs> ใหม่ๆเลย เพิ่งนำออกมาจากล็อกชำ อุตส่าห์มาลงขมิ้น จับว่ายน้ำลงขมิ้น จะเตรียมตัว จะส่งเข้าไปเข้าคอร์สจะแล้ว ดันมาเป็น เหน็บเสี้ยนเลยผม ก็เลย ถ่ายให้ดูความสวยความงามกันเล่นๆไปก่อนดีกว่า ในช่วงที่รักษา ก็ เอามาให้ดู กันเล่นๆดูกันเพลินๆเนาะดูความสวยความงามของเขาเดี๋ยว คลิปหน้าจะเอาตัว ไหนมาให้ดูอีกเดี๋ยว รอติดตามกันแล้วกันครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูความสวยความงามกันไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ